ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูผม วันนี้ เออแป๊บ วันนี้ผมจะมาลงดันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อูโน่ ก็นะผมอยู่ใน map meme sea ซึ่งผมก็ยังมีอาวุธทุกอันแล้วยกเว้นอูโน่แล้วก็ดาบป๊อปแคทแล้วตอนนี้ผมก็มีหลายอย่าง What the hell
คลิปยังไม่ทันเริ่มเลย เน็ต เน็ตเป็นไรเน็ต เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าได้อีกทีหนึ่งเลยนะ ถ้า
โอเคเข้าได้สักที โอเคเดี๋ยวผมว่าไปต่อบิสเตอร์บีก่อนเลยและตอนตัดก่อนจบคลิปผมอาจจะ ลงผลเป็น ห้าสิบผลละกัน เออเดี๋ยวใส่ละ วี
วี เอามันตรงไหนลืม เอาลืมจุดซะงั้น เอา แวะแวะแวะ ไอ้บิตบิส บินวนอยู่แถวนี้แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเจอแล้วก็ตัดคลิปมาก่อนนะผมใช้เวลาในการหาสองวินาทีก็แค่นั้น แล้วสำหรับคนที่อยากทำต้องเลเวลหนึ่งพันขึ้นไปนะตอนนี้ผมก็มี
แมวละ
อุปกรณ์เสริมนี่มีแมว เปลี่ยนเปลี่ยนของแป๊บ อาวุธอะไรดี ผมรู้คุณอยากดูนี้แล้วก็คาตานะก็รีวิวไปด้วยเลยเดี๋ยวหน้าก็จะสอนหา แป๊บเดียวแหละ โอเค skill หนึ่งก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันที่เราฝัดดูเปิดหาคลิป skill เอ้ย skill หนึ่งจะเป็นแบบนี้ ปล่อยคลื่นดาบไป skill สองก็จะเป็น Giant Blade Triple skill แรกก็จะมีชื่อว่า Purple Slash Triple Purple Slash ตอนนี้ก็นะไม่ค่อยได้ใช้พลังพลังพวกไฟซะหน่อย ยากหน่อย Giant Blade เอสสอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัววิ่งเร็วใช่มันก็ไม่ได้
โหดอะไรหรอก เร็วๆสิ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยไม่โดนเลยสักตัวเนี่ยนะ โอเคขอบคุณมาก ที่ เฟรมกัน ก็นะคิดว่าจะ drop บ้างไหมเนี่ยจะลงสามรอบถ้าสามรอบแล้วยังไม่ ออกอีกนี่ลงเป็นร้อยห้าสิบสองแล้วไม่ใช่ละ เป็นสิบรอบแล้วยังไม่ได้เลย โมไอ โมไอมาไงโมไอ
โอ้
โอ้โอ้ แรงแรง โดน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  เดี๋ยวล็อกไม่ใช่ เวฟห้าก็เป็นซุปเปอร์ป๊อปแคท ทำไมมันโป้อย่างนั้นไม่ใช่ละ น่าจะเอาผล
หมามา
โอ้โห มาทำไม
มา
ลืมเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปิดเฟรมรีม ทำไม เบาจะตกมันเปลี่ยนเลย อ๋อถูก
พอพอหยุด
แดดหลบแดดหลบ ตีตีเตะต่อยไปยังไง เออ เอา โคตรถึก มาดิฮะ คิดเหรอ ไม่ได้โหดเลยเราปั๊บแคท มันโหดตรง skill นะ อ้าจะแตกแล้ว อ้ายังจะแตกเลยเหรอ โอเคแบบ
ที่ไม่ drop ป๊อปแคทอีกเอ้ยเกือบ หาจุดฮิวแป๊บ เปลี่ยนผลได้ไหมเนี่ย
ผลอะไร
จะก็
ให้เปลี่ยนได้ แป๊บ
นี่บั๊กเหรอ กินไปแล้ว พลังหมาชิบะ โอเค summon หมา water มานี่เร็ว ไม่ได้ water ได้ชิบะธรรมดา น่าจะไม่ทัน ใช่ น่าจะไม่ทัน
มันผลช้าไปหน่อย นี่ตัวซ้อนทำไมไม่ของไม่อยู่ตรงนั้น แซลมอนใหม่ ด็อกครีม ด็อกคลาย ไจแอนเบด โซโลสแล โซโซสแลชโซซัมมอนด็อก ตัวอะไรอีกล่ะ แตก เคตัวนี้ ตัวนี้ใช่ปะน้องแยงไม่ใช่ ใช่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 
ตัวนี้แหละ
เจ้างาดำตัวนี้ ใช่ไหมนี่มันหลุดหมุนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เออ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ชนะเลย เอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่ารีบตัดกดตัดคลิป กดอยู่แป๊บ เออเรียบร้อยละแตกสลาย
ไปทีหนึ่งเดี๋ยวเหมือนเดิม
เจออูโน่ เออใจเย็น เออ แตกครั้งที่สอง จะไหวไหมเนี่ย ก็โหดเกินไอ้เนี่ย ตามหมาไป สตาร์โบ
หมดปุ๊บ อืม
รัว
โอ้ยใจเย็นน้องหมาใจเย็นใจเย็นน้องหมา เร็วๆดิ
เฮ้ยหลบได้เฉย โอเค water มา water โอเคไม่ drop ไม่ drop
เดี๋ยวถ้าชนะปุ๊บเดี๋ยวก็มาแล้วจะบอกว่ามัน drop หรือไม่ drop นะ แล้วก็ครับเหมือนเดิม ไม่ drop
เซิร์ฟเวอร์เป็นที่ค่อนข้างดี หายตัว
นี่ดีกว่าเจ้าเจ้าเจ้าทะเลแห่งมีม
ไม่ต้องตามหา ไกลเลย ทาง เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ สุ่มหนึ่งกล่องแล้วก็ได้ดอกคูณ
อะ
ใช้ดาบไฟดีกว่าดาบโคตรตึงเลย ไฟแสง ราคา โอ้แพง นี่คือแดดทุกคน
ฮะ
ระยะค่อนข้างไกลเลยนะ
เอาไว้โดนเฉย ไม่น่าอวยเลย
ตกแต่งค่ะ อืม เย่สักที มันโหลดอึดจังเลย
โอเค น่าจะใกล้ หมายถึงโทรศัพท์ผมเนี่ยใกล้จะระเบิดละ อืม ก็ได้สองพันกว่า เมื่อกี้น้องหมาเป็นอะไร ตกน้ำ หมาทะลุหมาทะลุ what the วี หาทำเลปิดคลิปแป๊บ เกาะนี่
แล้วกันเอ้ยยังไม่ปิดสิ เออเปลี่ยนจากสุ่ม ไอ้นี่ดีกว่าเปลี่ยนจากสุ่มผมขอเปลี่ยนจากสุ่ม แผนปีศาจเป็นสุ่มสีฮาคิแล้วกัน สุ่มสิบครั้ง จะได้หรือไม่เอ้ยสุ่ม สิบสามครั้งแล้วกันจะได้หรือไม่ ฮาคิสีรุ้งโอเคตอนนี้ใช้สีแดงอยู่อืมใช้ค่าเริ่ม
ต้นอยู่
เปลี่ยน
Yellow Base ผมเลย สีแดง ค่าเริ่มต้น
ม่วงอัญชัน ส้มฟักทอง เริ่มต้น ม่วงอัญชัน เหลืองสีเหลือง ม่วงอัญชันน้ำเงิน แดง เขียวอ่อน แดงเข้ม โอ้ยสีเขียวเกินไป มันจะเหมือน
โยรูปแบบใน Blox Fruits เลยฮะ โกโจได้โปรดเถอะสุ่มอีกก็ได้อีกเจ็ดครั้ง
น่าจะเลยไปหรือเปล่า มันจะไม่ได้เปลืองเงิน เอามาคลิปนี้ถึงสิบห้านาทีปุ๊บเดี๋ยวก็ ปิดคลิปเลย เลือกสีใหม่สีชมพู ม่วงเอ้ยกระจู เฮ้ยนี่อันนี้ค่อนข้างได้เลย ม่วงน้ำเงิน น้ำเงิน ได้ตัว
เอ เริ่มต้นอีกแล้ว
วัน อีกสี่
ปีนะถึงจะได้ฮะ
ถามจริง
เฮ้ยเหลืองสุริยัน นี่สีไม้ม่วงอลิส เฮ้ยนี่สีม่วงอ่อน
ฟาไหม
ๆทะเลอีกแล้ว โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะตอนนี้มีครบทุกสีแล้วยกเว้นแกเนี่ยสีรุ้ง ออกให้เถอะ สีชมพูฟลาเมงโก เขียวโพลงไพร โกโจถ้าไม่ได้นะฉันจะต่อผมจะต่อโกโจ
ถ้าผมไม่ได้สี ไอ้ขาวหิมะ ไม่ใช่ผม
ถ้าผมไม่ได้
สี ลุงผมจะต่อโกโจ ใช้สาม สองหนึ่ง มันต่อตรงนี้ด้วย
แป๊บ
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม
ทุกท่านเลยนะครับที่ที่ดูคลิปนี้จนจบ
ที่มีความอดทนมากเลยและอีกอย่างหนึ่งหมาผมหายไปไหน ทำไมเนี่ย โอเคเจ้าหมาน้อยช่วยฉันปิดคลิปหน่อย โอเคครับเจ้านายขอบคุณที่ดูคลิปนี้จบ
แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง OHM Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย